โอ้ย มีคนอยู่บ่ก็เดี๋ยวนี้เฮือนนี่ เฮือนจังได๋เดี๋ยวนี้ จังได๋คือบ่เห็นผู้ใดอยู่เนาะนี่เนาะ เอ้า อยู่ตัวน่ะ ใหญ่น่ากลัว โอ้ย เสี่ยอ๊อก พาเสี่ยอ๊อกมาเล่นนำ สวัสดีครับ เสี่ยอ๊อก มาเล่นกับใหญ่เป็นตาย่าน สูสีกันอยู่ตัวนี่ ว้า ได้การเลย ได้ครับน้อง ผู้ใดเป็นอ้าย ผู้ใดเป็นอ้ายบ่ ผู้ใดเป็นอ้าย
ผม 33
ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
เสี่ยวกัน โอ้ เสี่ยวกันตัวนี้ แหกเสี่ยวว่าซั่นน่ะ แม่ปีไปไสเฒ่า
บ่รู้ บิซีดีอยู่
โทรหาก็บ่รับ แม่ว่าสิมาไหว้อันย้อนหลังวันแม่ซั่นดอก ซื้ออันขนมนมเนยมาเต็มอยู่เนี่ย เอ้า
เราแต่ไปไสก็บ่บอก
เอ้า โทรหาเราบ่รับเด้นี่ แสดงว่าเราไปเลี้ยงงัวเด้นี่
นี่งัวอยู่เนี่ย
งัวอยู่นี่ คนบ่อยู่แสดงว่าเมือนาซั่น พูดแล้วอยู่ทุ่งนาเพิ่นว่าจัก เขามาหาอีแม่พี่น้องนะครับ บ่เห็นซ้ำ
บ่อยู่ทุ่งนา อยู่ในบ้านนั่นล่ะ
เห็นแต่ใหญ่น่ากลัว โทรไปแล้วบ่รับสายแหม โทรเบอร์ได้บ่ มีเบอร์โทรเราบ่ อันนี้มีแต่เฟซเด้นี่
ผมก็มีแต่เฟซ
โอ้ย โทรเฟซไปก็ติดอยู่แล้ว หังบ่รับซั่นเด้ ไปจังได๋ กินข้าวกินน้ำ อยู่จังได๋นี่ อยู่ผู้เดียวเนี่ย
ผู้เดียว
เพิ่นเอาเฝ้าบ้านนั่น
เฝ้าบ้าน เฮาบ่ล่ะคนมา
ฮะ
เฮาคนมาเฮาบ่ล่ะเฝ้าบ้านน่ะ
มีแต่หมาแล้วเฮา คนเบาแล้ว เออ
จักแล้ว แต่ก็ว่ากันเฝ้าบ้านให้ฮู้เด้อ เออ กินข้าวแล้วฮู้ คนมาแล้วเฮาก็จะว่าจังได๋ซั่นน่ะ
มีแต่หมา
โอ้ มาแต่หมาเนาะ
มีแต่อีตานนะ
โอ้ อีตาน อีตานก็บ่เฮา ข่อยเข้ามานั่น มิดซีรีอยู่แกงหางแล่นมาหาซ้ำ ตาน ตาน
เอาแล้ว
เขามาดูว่าได้บ่เฮา
มันชิน มันชิน มันรู้จักข่อยอีตาน ตานได้ตาน
เห็นหูหรอก
ตานแม่ไปไส หึ แม่ยายปีไปไสตาน หึ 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 หึ
ผมลองโทรเบิ่ง
เออ ลองโทรเบิ่งดูเฒ่า เขามาหามาว่าสิมาอั่นขอพรวันแม่ย้อนหลังซะเด้ แม่ขนมข่อยอยู่เทิงรถ อันนี้มันสิตากแดดได้นี่
เอ้ ขออภัยเพิ่น
เออ ขออภัยหลายดอกเสี่ยอ๊อก เพิ่นจังได้ไม้ไผ่ เอาลงมาก่อนสั่น ซุ่มบ่นี่ โอ้ยเนาะ แต่แม่นแดดแม่นฮ้อน เออ ขนมนมเนยซื้อมาให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นมักขนมนมเนยตั๊ว จักแม่นอีหยังแหน่ มานึกกึ่งสืออยู่นี่ ยายมาเด้อ ยายมาเด้อ อยู่ไสล่ะยาย
มา
ไสล่ะ โทรละบ่ มาเด้อ มาเด้อ สิมาไหว้วันแม่ย้อนหลังเนี่ย
เออ วันแม่
เกี่ยวหญ้าอยู่ไสก่อน
บ้านน้องบอน
บ้านหนองบอน เออ เกี่ยวหญ้าอยู่บ้านหนองบอนใกล้ๆนี่ที่บ้านหนองบอนเนี่ย เออนี่ละซื้อขนมนมเนยมาต้อนมาฝากน้ำนี่ละ อยู่มาก็บ่เห็นไฟเห็นแต่บ่ไงเนี่ยบ่เฮาบ่หอนเลยเนี่ยยังว่า
ว่ามีที่ดีแล้วว่าพ่อบ่อยู่ล่ะ
ครับครับครับเอาแม่เอาสันเอาเดี๋ยวว่าสิอันขอไม้ไผ่จักลำหนึ่ง ขอได้เนาะ ขอได้เนาะไม้แข็งๆนี่เนาะ
คนละกว่าแห้งๆเนาะ
เสี่ยอ๊อกคน เอาไม้ไผ่จักลำหนึ่งเอาจะจังเข้ามาก็ได้แม่สันนะ ครับครับครับเอาเกี่ยวหญ้าอีแม่เราไปเกี่ยวหญ้าเอาวางสายซะ เดี๋ยวอัน ขอไม้ไผ่จักลำ ลำเดียวก็พอต้องตัดสี่ตอนกันเลยต้องเสียเนาะ
ลำเดียวโอ้ยตัดซ้ำนี่นึงเนาะ
เอ้ยหนัง
สิไปเฮ็ดหม่องขายของมานั่งมานั่ง
ใคร
มากินขนมเหนียว
ใครอะไร
เอาเนี่ย ปลากระโพดต้มนี่ ซื้อมาตอนมาฝาก
โอ้ 33ว่าปลูกเจ้าไผ่รถเจ้า
ผูกเสี่ยวกันบ่เนี่ย
เออ
โอ้
ทางอุดรกับทางหนองบัวแม่
บ่ไกลบ่ไกลท่าน
บ่ไกล
อุดรกับหนองบัวลำพูอ่ะ กินข้าวแล้วบ่เฮ้ยจังไหน
ขายยายมากไปแล้ว
ตายายมา
เอา ข้าวโพดเอามาฝากยายขนมข้าวต้มเอาไว้ให้เรา จะมาหยังแน่ข้อยก็ซื้อบ่เป็นได้แต่นม นมขนมหยังนี่ล่ะ เอากล้วยทอดเสียเฮา
ครับ
เพราะการไปถวายสังฆทานมา ก็เลยลวงมาพี่ ว่าสิมา ไหว้แม่ปีนำ เสียว่าก็สิมาขอไม้ไผ่เพิ่นจักลำหนึง สิไปตอกหลักเฮ็ดอันมาขายของขายปลาแดกตอนขายปลาแห้งว่าซั่นตัว
ขายหยัง
เจ้ามีหยังจะขายบ่ไปนำบ่ซั่น
นี่นายทำงานเนี่ย
เอ้ยอยู่นี่อยู่หน้าทางไงเลย
น่ารักเนี่ย
ขายบ่เจ้าขายตัวบ่ซั่น ซื้อบ่พี่น้อง2 บาท
ทางกลางบ้านเราอย่างชื่อแล้ว
หอยไว้แม่หอยขาหัวลงแม่ไปว่า ลงมาปิวแวมแวมอยู่แม่เจ้าแม่ คนมาจับอ้าวคนตัวนี้มาแล้วก็คนนั่นล่ะมึงว่าหมาบอกว่าซั่น ตัวไหนเนี่ย2 บาทว่าซั่น คืออะไรเนาะ เสี่ยอ๊อกหอยบ่ได้เสี่ยอ๊อกต้องตั้งไว้เพราะมันสิหลุดนี่หอยได้อยู่
เดี๋ยว
นี่ล่ะกอไผ่ก่อนนี่ล่ะ
ก่อน เงา
มันจังสิแข็งแน่ แหลมแหลมแล้วก็ตอกอันเอาขาเตี้ยนมัดแหมไงพยาน
ครับ
เอาขาเตี้ยนมัดใส่กับไม้ไผ่นะกันมันปิวแหม ก็สิไปซื้อลวดจักขดหนึ่ง ม้วนหนึ่งกันล่ะ แล้วก็เอาคีมมัดเอาพยายามลมมาจังสิบ่ถอดไปนะ
บ่มีอันนี้บ่มีเหล็กตอก
เหล็กตอกนั่น โอ้ยมัน เหล็กสั้นๆซ้ำแขนซ้ำหยังนี่ย่านมันบ่อยู่สิเอายาวๆนะพี่ตอกลงไปเลิกๆแน่
เหล็กไอ้เกียบเด้
เหล็กตะเกียบไปจังได๋มันบ่มี
เจ้าของไม้ไปตัดอ่อนเด้อ
โอ้ยของใหม่เพิ่นหายคอไปตัดของเพิ่น <laughs> ถือง่ายก็อีกแล้ว
นี่จะเกี่ยวฮักฮักก็คือกับผมอยู่ไหมครับ
บ่มีบ่เอาของเพิ่นดอกบ่นี่เพียมาหาไม้ไผ่เพีย เฮาใส่แบบ ไม้ไผ่ตอกลงไปเลิกๆเลยมันจังยึดได้ดีมันก็บักเป็นกันเนาะเสียออก พอบักเป็นกันแล้วเฮาจังอัน
กันบ่แกนใครอยู่แล้ว
ไว้แก่นจังได๋ฝนตกค่ำมื้อคืนนี่แหมเห็นบ่หนุ่มๆนึงแหม สรุปสิผูกเสี่ยวกันบ่เนี่ยเอาจับมือกันก่อนผูกเสี่ยวกันนะพี่น้องครับเป็นพยานนะพี่น้องเด้อนี่ผูกเสี่ยวกันแล้วครับพี่น้องเสีย
มา 33เท่ากันครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเสี่ยอ๊อกกับใหญ่เป็นตาย่านผูกเสี่ยวกันโอ้นี่สุดยอดเลยโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นะครับเพิ่นสิผูกเสี่ยวกันตัวพี่น้องเอา บาดนี้สรุปบ่เอาไม้ไผ่ซ้ำบ่บาดนี้
ครับดีแล้วนี่ต้นก็ไม่
เอาไม้แนวนั้นบ่ เอาไปเบิ่งน้ำเพิ่นกูสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเอาแบบนี้ล่ะ เสี่ยวอ่อน ใหญ่เป็นตาย่านได้เสี่ยวล่ะเสี่ยอ๊อกได้เสี่ยวล่ะ33ปีซ้ำกันพะนะ ผู้นึงมันคือหน่อยแต่33ปี ผู้นึงกินบ่ขี่ไหมนั่นไหมผู้นั้นกินบ่ขี่ไหมผู้ใดขี่รู้ติ โอ้ได้เสี่ยวล่ะใหญ่เป็นตาย่านแน่นอนขนาดเลยป่ะ
กินหมูกระทะเลยมาหับเราไปอยู่นี่
บ่
บ้านสามหลัง
เอาจังสิเลยป่ะ
ครับ
โอ้บัดเมื่อใดกินหมูกระทะมาหับไปกินน้ำติโอ้ไปบ่ใหญ่
โอ้ยไปอยู่แล้วเลี้ยง
เสี่ยวสิมาหับอ่ะ
ไปอยู่แล้วเลี้ยงของพี่เนาะ
ขัดของฟรีเอื้อนรอดแม่นบ่
งาน
โอ้ยจะแม่นสู้เป็นเสี่ยวกันเนาะบางนี้ก็มาของฟรีไหม ขัดของฟรีเอื้อนข่อยเด้อว่าซั่นนี่ก็ดีนั่นก็คือกันไม่เอาโอ้ยสะบ่สู้มาเป็นเสี่ยวกันเด้อหากินเสียนซุเอ้ย
ถ้าว่าของชื่อจะไม่เอิ่นเตี้ย
ขันว่าของซื้อจะเอื้อนขันของฟรีเอาอยู่
เอิ่นจังได๋บ่หือ
ของฟรีไว้มันยังแหละ
เจียนไปมันลูกพี่ ได้4เสาพอดีเนาะเอาแล้วละ เข้าไปตอกเอาไหม
เนี่ย
โอ้มาเห็ดคือเจ้าของเนาะจะหลุดอยู่
ไว้นี่แล้ว
ได้กันแล้วลูกพี่ได้กันแล้วมา เอา
เนี่ย
สักอัน4อันบ่
เสียน
เอาแหลมมาซะนะ ไม้ไผ่บ่ตัดดอก มันมีกัน มันบัดยามมันแห้งแล้วมันเมือนแม่พี่น้องไม้ไผ่เนี่ยไม้แนวนั้นสิดีกว่าเด้ นี่ยามมามัดลวดมัดหยังก็สิดีกว่านะครับพี่น้องตอกลงไปเลิกๆในจักหน่อยเอาเต็นมัดใส่บัดนี่ ได้แล้วเอา สรุปอีแม่ปีสิมา ยามใดคำจักหน่อยพุ่นบ่เฮ้ยจังได
น้อยก็แล้ว
เนาะ ว่าสิมา ไหว้บ้านแม่ยอดหลังแม่ปีพ่อตรง ไปเฮ็ดงานแม่นบ่
ไปนำกันแหละ
เอาไปเกี่ยวหญ้าน่ะ
ครับ
โอเคโอเคซั่น
ว่าเอาซาเล้งไป
เอาเนี่ยไปขึ้นไปไว้รถ
ถ้าหนึ่งคนเดี๋ยวไปก็บ่
เก็ดรถมัน บักกะโพดต้มนั่นซื้อมาให้นั่นล่ะ
นี่ไป ช่วยทาเท่านั้น
กินรถกินรถ
เขียวเขียวให้แฮน
เอาเขียวบ่มีติ
บ่
เอาไว้นี่ละเรามาจังสิ บายเรา อันเว้าเขาว่าข้าวโพดน่ะแม่ก็เจ้าจะกินแกกินรถนั่นบ่มีเขียวกินกับเอามือตัวบีกินไหมใส่มือ <laughs> แช่ตู้เย็นไว้มันก็สิอันนี้ตัวต้มมันฮ้อนอยู่แหมผู้เฒ่าเพิ่นมักฮ้อนเด้
โอ้ยเลย
ยังอุ่นๆอยู่
โซฟาก็เลย
เมื่อใดอันสิได้กินหมูกระทะสิเอื้อนว่าติเสียออกว่า
หมูกระทะซอยจูกันเด้
ซอยจูก็ได้เนาะนี่ก็มักคือกันแหละนี่ก็ดีอะ น้อยๆด่าคอนๆมักสิได้ซอยจูนี่
แม่นแม่นมันแนวมันแบบ
แน่ๆมันว่า มื้อแรกว่าสิพากันไล่สดร้องเพลงอยู่เด้นี่ ว่าสิจวดจาดกันอยู่เด้มื้อแรกนี่ ไล่สดร้องเพลงนี่แล้ว
อายุ
พอบ่เงียบเหงานี่แหละ
นี่เราเห็น
เอาคลิปนี้เสียไว้ซับนี่ก่อนพี่น้องถ่าพ่อตุ้งแม่ปีก่อน นะครับแต่ว่า คันแม่นมีภารกิจก็สิได้เข้าไปก่อนเด้มันสิค่ำ ไปอันใหม่ไป
โอ้ยจะยามไหนบ่สิมาเนาะ
ก็จังว่าจังยามใดแหมเอาสิจังสิออกมาหาเราใหม่ฝากขนมฝากหยังไว้เล่ารถ
มาแรงจะอายยังออกมาเลย ครับ มาแรงอายยังออกมาหาเราก็ได้
โอเคโอเคบอกแล้วว่านั่นละซื้อมาต้อน วันเมียย้อนหลัง แล้วจังสิออกมาหาใหม่ เพราะว่าอัน จักเพิ่นสิมายามไหนแหม จนว่าค่ำเพิ่นว่าจัก
บ่ทันเห็นดู
เนาะ เอา แล้วเราบ่เสียเฮา
เรียบร้อยครับ
เอาไปขึ้นรถโอ้ทีมงานตัดหญ้า
พูดตามอย่างเลย
ทีมงานตัดหญ้าไปคนละทางหมดกับพ่อใหญ่โต้งนี่ นี่อีกท่อนหนึงลูกพี่
ได้เขารับจ้างแล้วไง
โอ้นี่รับจ้างตัดหญ้าบ่ ไปสั่น เอาข้าสั่นก่อนสิเมื่อก่อนเด้อ
ก็พอไป
ครับผมแล้วจะออกมาหาเราใหม่
แรงอายยังออกมาหาเราก็ได้
โอเคเอาอันนี้เก็บไว้น้ำเด้อนี่เด้อ
เอาไปไว้ในเฮียน
ไปให้เรา ว่าซื้อมาตอดเราบอกเราเนี่ย ไปมีจะได้สิหิวไว้มา <laughs> หน้าเคียงมาตัดเลยวะ มาเสียวมาบอกกันสิเมื่อแล้วมาในเสียวน่ะ
เออในเรื่องของพี่น่ะ
เออในเรื่องของ
ตายเดียวกันเลย เอาพื้นของพี่
ในเรื่องของพี่นะมาตัดเสียวว่ะ
ขนาดลูกของพี่
ถ่ายรูปคู่กันบ่สิถ่ายให้มา ใหญ่ๆออกมาถ่ายรูปกันกับเสียวก่อนเนี่ย มาถ่ายรูปกับเสียวก่อนนี่สิเมื่อแล้ว อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้จบไปซ้ำนี้กันแล้วกันครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วสวัสดีครับอย่าพาพี่โทรศัพท์ถ่ายรูปอยู่พี่ อันนี้คลิปได้เดี๋ยวนี้คลิป <laughs> เอาโอเค